วันนี้ก็มาอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะคะ จะเดินทางไปมัตติเพื่อช้อปปิ้งซื้อของขวัญในวันเกิดให้คุณสามีพร้อมกับบัตรตรงนี้นะคะ วิธีการใช้บัตรใช้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เราจะขึ้นรถบัสกันไปที่เมืองมัตติค่ะ พุทมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำการเปิดประตูนะคะ Bonjour เดี๋ยวเราก็เอาบัตรตรงนี้นะคะแตะตรงนี้นะ แล้วก็จะขึ้นผ่านนะคะ Merci แล้วก็เลือกที่นั่งค่ะ เส้นทางก็จะผ่านป่าและภูเขาไปนะคะ จนถึงมาติค่ะ รถเมล์ป้ายนี้นะคะ ป้ายที่เห็นแล้วเราก็จะเดินข้ามฝั่งมานะคะ มาถึงวันนี้เลย Kiabi นะคะที่จะมาช้อปปิ้งเสื้อผ้าให้คุณสามีแล้วก็เสร็จแล้วจะไปเดินโอชองต่อมาก็จะเป็นขายพวกเสื้อผ้าวัยรุ่น ต่างๆนานาแล้วก็มีรองเท้าด้วย มีกางเกง มีเสื้อสวยๆ กางเกงเลอบอดี้ 15 ยูโรตอนนี้ แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้า น่ารักน่ารักอ่ะดูสิเท่าไหร่ละนี่ 10 ยูโร นี่ตัวนี้ กางเกงนี่เนี่ยตัวนี้20 ยูโร วันนี้มาเดินห้าง รถที่นี่รอ2 ชั่วโมงมาทีนึง จะกลับไวก็ไม่ได้ ซื้อเสร็จก็ต้องรอเพราะรถมันไม่มา โอเคงั้นก็ช้อปปิ้งไปรัวๆเลย จบห้างนี้จะไปห้างนู้นต่อ จริงๆไม่อยากอยู่นานอยากจะกลับไปอ่านหนังสือ ไม่มี choice ยังไงก็มาละ อ้าวจะมาซื้อให้คุณสามีทำไมมาหาชุดตัวเองล่ะนี่ ก็อันนี้กลุ่มนี้เป็น13 ยูโรนะคะเพื่อนๆ ชุดว่ายน้ำอันนี้กางเกงใน ชุดชั้นในเท่าไหร่ล่ะนี่ 12 ยูโร มาบางทีก็มาช้อปปิ้งดูเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำเลยละกัน อันนี้เท่าไหร่6 ยูโร ก็โอเคอยู่นะ โอเค มีเวลาช้อปปิ้งนานมาเดินซื้อเสื้อผ้าเลยละกันเนาะ เออ มีโปรโมชั่นด้วย ตัวนี้8 ยูโรน่าสนใจอ่ะ เออ ตัวนี้สวยน่าสนใจเบอร์ S เหมาะกับแอนเลยแหละ ชอบใส่เสื้อรัดๆแบบนี้ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวของคุณสามีก่อนดีกว่า แบตเตอรี่พอไหมเนาะ นี่จะเป็น4 ยูโรทั้งหมดนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย เออ เดี๋ยวดูนี่เท่าไหร่ละนี่ นี่ M ไซส์ M นี่6 ยูโร กางมาเป็นอย่างไรเลย เป็นแขนยาว เป็นแขนยาว กระโปรง กระโปรงนี่15 ยูโร หมวกล่ะ นี่7 ยูโรน่ารักดีนะ นี่4 ยูโรทั้งหมด วันนี้มาคนเดียว เดินได้นานๆหน่อย เพราะว่าปกติถ้ามากับคุณสามี ไม่มีเวลานั่งถ่ายหรอกบ่นนี่ต่างหาก เพราะว่าผู้ชายเขาจะไม่ค่อยชอบเดินช้อปปิ้งเนาะ ของผู้หญิงมาดูกันหน่อย วันนี้ถือโอกาสโรงเรียนปิดเทอมค่ะ ปิดเทอมแล้วก็พาลูกไปอยู่โรงเรียนกิจกรรม ก็จะเป็นโรงเรียนที่ไม่ได้เรียนแต่ว่าเป็นกิจกรรม พวกทัศนศึกษา พวกพาเที่ยวเล่นกิจกรรมต่างๆ ก็เขาเรียกว่า Centre นะคะ ก็จะอยู่ตั้งแต่9โมงถึง17นาฬิกาวันนี้จะอยู่นานกว่าโรงเรียนปกติ โรงเรียนปกติอยู่แค่ประมาณ4โมง20ต้องไปรับ แต่นี่อยู่ยาวเลย แล้วก็เราก็มีเวลาของเราทั้งวัน วันนี้ก็เลยโอเค วันนี้ลูกอยู่โรงเรียนอาทิตย์นี้หยุด2อาทิตย์นะคะ อาทิตย์นี้อยู่ที่ Centre 1สัปดาห์ สัปดาห์หน้าเลี้ยงลูกเองก็โอเค วันนี้ก็เลยเออคุณแม่อยากจะหาของขวัญวันเกิดให้คุณพ่อ ไปด้วยกันทุกครั้งก็ไปรถเขาเราไม่ได้นอนรถเมล์แล้วก็ไม่มีเวลาไปทำเซอร์ไพรส์ช้อปปิ้ง 20 ยูโร ไปกันจะไปแอบซื้อตอนไหนใช่ไหมคะ ก็ต้องหาเวลามาเองก็ได้โอกาสดีลูกก็ไม่อยู่ด้วยปกติลูกอยู่ก็ไม่ได้เดินถ่ายอย่างนี้หรอกกวนช้อปปิ้งก็ไม่ใช่เรื่องของผู้ชายและไม่ใช่เรื่องของเด็กนี่15 ยูโร โอกาสดีแล้วก็มาเองไม่เดินห้างด้วย อันนี้เป็นโปรโมชั่น โปรโมชั่น ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ เสื้อผ้าหลากหลายมากเลยค่ะ เดี๋ยว เดินดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ดูของผู้ชายดีกว่า ของคุณผู้ชายนี่10 ยูโรว้าวนี่จะซื้อกางเกงแบบนี้ไปให้คุณสามีช่วงหน้าร้อนดีกว่ากับตัวนี้ก็น่ารักเนาะดูเสื้อสิสไตล์ผู้ชายได้อยู่10 ยูโร7 ยูโรมีให้เลือกเยอะแยะเลย อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักอ่ะจีนนิดนึงโอ้ย10 ยูโร ไปงานเล่นน้ำได้ เดี๋ยวจะมาซื้อกางเกงเพราะทุกปีซื้อเสื้อยืดกับลาเวสก็คือพวกเสื้อคลุมเราวันนี้เรามีโอกาสเลือกซื้อนานๆดีใจมากได้เที่ยวคนเดียวตอนอยู่เมืองไทยเที่ยวคนเดียวไงอยู่ที่นี่ไปเองไม่ได้มารถเมล์รอนานไม่อยากเที่ยวก็เพราะว่ารอรถเมล์เป็นชั่วโมงนี่แหละค่ะ10 ยูโร อยู่ที่นี่นะนั่งรถมา10 โมงต่อรถ ถึงนี่ต่อ2ต่อต่อที่2ก็ต่ออีกสายหนึ่ง แต่รถจะมาอีกทีคืออีกครึ่งชั่วโมงและถ้าตกรถรอบนี้ก็มาขึ้นรถอีกทีบ่ายสอง 2 ชั่วโมง ซึ่งเราเดินเสร็จเราก็กลับบ้านไม่ได้อยู่ดีก็เดินวนไปถึงบ่ายสองนี่แหละแล้วก็ไปต่อรถกลับ เยอะแยะเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวพาไปดูมุมนู้นหน่อย นี่ Adidas น่าสนใจ25 ยูโร นี่คือ Adidas 15 ยูโรนะคะ อันนี้5 ยูโรอุ้ยถูกมากเลยอ่ะน่าช็อปมากเลยด้วย จะเป็นพวกเสื้อ นี่ของเด็ก นี่2 ยูโร80 บาท248สงสัยจะต้องไปทำคลิปตัดเพลงออกก่อนเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์อีกกางเกงเด็ก กางเกงเด็กอันนี้ก็น่ารักมากเลยอยู่ราคาเท่าไหร่เอง15 ยูโร นะคะแล้วก็เสื้อเด็กๆต่าง10 ยูโร รองเท้าก็มี กางเกง น่ารักมาก8 ยูโรวันเกิดของหลานเนี่ยจะซื้อไปให้หลาน7 ยูโรของลูกชายจะ6 ขวบก็ประมาณเดือนหน้าเดี๋ยวมาหาซื้อชุดนี้ก็น่ารักนี่สิ ของเด็กอยากมีลูกอีกคนแก่ละ นี่2 ยูโรเดี๋ยวรอดูวันเกิดของลูกเพื่อนก่อนว่าเกิดเมื่อไหร่ นี่แต่น่ารักน่ารักนั่นเลยเห็นไหม นี่10 ยูโรชุดสำหรับคลุมเวลาว่ายน้ำนี่ของ Kiabi นะเป็นห้างของต่างประเทศราคาละย่อมเยาชุด6 ยูโร10 ยูโรเด็กกี่ขวบไม่รู้ รองเท้าเด็ก นี่ก็จะเป็นพวกอ c เซสซอรี่ อันนี้เป็นแผนกจ่ายตังค์นะคะ Kiabi ทางออกอยู่นู่น เดี๋ยวไปดูเสื้อผ้าของตัวเองก่อน เดี๋ยวมาถ่ายทำต่อนะคะ ของแผนกเด็ก ผู้หญิงสตรีอยู่ด้านโน้น เดินลงไปก็เป็นกลุ่มผู้ชายนะคะโอเคเดี๋ยวพบกัน เดินดูของกันนะ
แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ เดินทางตอน 10 นาฬิกา24 นาทีนะคะ นั่งรถก็มาถึงนี่ประมาณ 11 นาฬิกาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่านะคะ หลังจากถึงแล้วก็ต่อสายที่ 2 ค่ะ สายที่ 2 ก็รออีก 15 นาที แล้วก็วิ่งบนในตัวเมืองในตัวเมืองประมาณ 15ถึง20 นาทีก็มาถึงห้าง Kiabi และตรงนี้ก็จะเป็นห้างโอชอเหมือนสรรพสินค้าของเมืองไทยนะคะ วันนี้ก็มามีโอกาสมาช้อปปิ้งซื้อของที่Kiabi มาติวันนี้ลูกก็อยู่โรงเรียน คุณสามีก็ทำงาน ก็มีโอกาสช้อปปิ้ง ไม่ต้องรีบไล่ควายนะ วัน <laughs> นี้เลือกซื้อได้ตามสบายเพราะว่ามากับคุณสามีถ่ายหน่อยก็โอ้ยรีบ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 กลับไม่ได้ถ่ายหรอกถ่ายไล่ควายนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวไปชมกันมีอะไรบ้างนะอะไรช้อปปิ้งคนเดียวชอบ อยู่เมืองไทยชอบมากเลยตะวันนาเดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็แถวประตูน้ำอยู่ที่เนี่ยรีบไล่ควายตลอดค่ะเพราะว่าไม่มีเวลาช็อปผู้ชายไม่ชอบไงคะโอเคเดี๋ยวไปช็อปกันก่อนนะคะ สวยจังเลยค่ะราคาอยู่ที่ 15 ยูโร
วันนี้กระโปรงอะไรก็ไม่รู้แหละ15 ยูโรเหมือนกัน เสื้อสั้นๆลอนดอน ลอนดอน ลอนดอนอยู่ที่ ลอนดอนกี่บาท ลอนดอน ลอนดอน ลอนดอนราคาอยู่ที่8ยูโรนะคะ ลอนดอน ตัวนี้ 22 ยูโร ช็อปก่อนนะคะ นี่5ยูโรค่ะ กระเป๋าสำหรับใส่ไว้ช็อปนะคะ ช็อปแล้วก็ใส่อะไรใส่ถุงมานะคะ ว่าเราจะเลือกซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ไปจ่ายตังค์แล้วก็พกอันนี้ไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ค่ะว่าน่าจะเอาตัวประมาณตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใส่ราคาก็โอเคย่อมเยา10ยูโรอันนี้นะคะ แล้วก็กับเสื้อตัวนี้น่าจะโอเคอยู่ ตัวนี้จะ15ยูโรแต่ว่าก็ใส่สบายดีนะเออถ้าเพิ่มมาอีกนิดนึงนะคะ ได้อยู่ ไม่เกี่ยว สีฟ้านี่ก็ตัวใหญ่อยู่นะเออลองดูราคาก่อน ได้อะค่ะ S นะคะ แต่ว่าดูแล้วถ้าเป็นเอาไซส์ M จะใหญ่มากเลยอะพี่บน คงจะเอาไซส์ S เนี่ยขนาดเนี้ยได้อยู่ ตัวนี้นะคะได้แล้วนะคะ เราก็จะจับนำลงใส่นี่เลยค่ะ ตะกร้านะคะ อันนี้เลยเดี๋ยวเราตอนไปจ่ายแคชเชียร์ช้อปปิ้งต่อกันนะคะ คุณผู้ชายก็มีนะคะ อย่าง 25 ยูโร ก็มีเสื้อแจ็คเก็ต อันนี้ก็ประมาณที่ เท่าไหร่ล่ะ 13 ยูโรนะคะ รองเท้าแบบง่ายๆสวมสบายราคา 22 ยูโร แล้วก็มีหมวก 9 ยูโรนะคะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ 5 ยูโร 5 ยูโรค่ะในของเด็กก็จะเป็นพวกกางเกงอะค่ะ skinny เนาะ แบบเนี้ยกลางละ 8 ยูโร แล้วก็กางเกงสีๆต่างๆ skinny โอ้ขายาว 8 ยูโรเอง เสื้อยืด 5 ยูโร มีไซส์ขนาดกี่ขวบ แปะไว้ 10 ขวบ 6 ขวบ 5 ยูโร แบบกางเกงมีซับในข้างในแล้วก็ขายาวตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 18 ยูโร แล้วก็ ห้างรับซัมเมอร์น่ารักดีนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 8 ยูโร ปาดข้างตัวนี้และปาดข้างตัวนี้สีเหลืองว่ายน้ำก็จะมีตรงนี้ 18 ยูโรนะคะ แล้วก็อันนี้ 20 ยูโร อันนี้จะเป็นบิกินี่ 6 ยูโรแบบบนแบบล่างนะคะ แล้วก็ตัวนี้ 14 ยูโรตัวนี้นะคะ ครบเสร็จแล้วนะคะ เต็มถุงเลยค่ะ จะพาไปช้อปปิ้งต่อที่โอชองไปจ่ายตังค์กันก่อนนะคะ แล้วก็จะนำกระเป๋าตัวนี้ใส่กลับบ้านค่ะ